ทีหลังก็โกรธคือแฟนเก่าโกรธไหม
ไม่โกรธค่ะ
เหรอ
ฮะ
เหรอ
ทำไม
อะไรวะ
โอ้ยนี่ไม่ใช่
ทำไม
คืน
ทำไมเสียง
แล้ว
ไม่
เหินทำไมเสียงเหินขนาด
ไม่ใช่แล้ว
ใจเย็นๆนะเอิร์ธ
นั้น อ้าวผมถามว่าผู้หญิงเนี่ยนะผู้หญิงเนี่ยเรื่องแฟนเก่าเนี่ยโกรธไหม
ไม่ใช่แล้ว โอ้โห
ไม่โกรธผู้หญิงบอกไม่โกรธไอ้นี่เสียงเหินทันทีเสียงเหินเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
มันเป็นอย่างนั้นเหรอ
โอ้โหเสียงเป็นลูกเทนนิสโดนฝาผนังเลยตึ้งตึ้งเด้งกลับทันทีเลยอ่ะ
ไม่คิดหน่อยเหรอ ไม่
ไม่แต่ไม่โกรธ
ก็ไม่โกรธนะ
แต่เออที่ว่าเขาโกรธ
โกรธมากด้วย
เออเขาทำยังไง
ก็แบบวันนั้น
วันไหน
ก็คือไป
อ่ะอ่ะอ่ะ
วันไหน
นานแล้ว
ให้พ่อบอกไหมให้พ่อบอกไหม
เมื่อกี้ก็อยู่
อ่ะโธ
เมื่อกี้ก็อยู่เมื่อกี้ก็อยู่
่ พ่อจะบอกไอ้ปาวลีนี่เว้ย
เมื่อกี้ก็อยู่
เอาแล้ว
เอเชียบุ๊ก
เอเชียบุ๊ก
โอ้โหเอเชียบุ๊ก
เอเชียบุ๊ก คริสตัลปาร์ค
นี่ไปเจอปั๊บ้
พอแล
เอ้ยคุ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 ยเปาลีอยู่งี้ละเปาลีอยู่งี้ละ
ว
กอดอกแล้วกอดอก เฮ้ยเราเราอยู่ในร้านเราอยู่ในร้านเราอยู่ในร้านเนี่ยหันมองไปเฮ้ยเอิร์ธพอแล้วพอแล้วพอแล้วเป่าเป่าเป่าแบบเป่าอย่างงี้นะ
อยู่ห่าง
ไม่
ไม่เป่ามาซื้อหนังสือไหมลูก
อ่ะเอาพ่ออยู่ด้วยอ่ะ
อยู่
อยู่ดิ จะเหลือเหรอ
อยู่ทำไมจะไม่อยู่
น้ำตาไหล อันนี้ไม่รู้ตัวเลย
ไม่โกรธหรอกหนูไม่โกรธหน้าหนูอย่างนี้แหละ
ไม่โกรธ
ไม่เพราะที่เราจะบอกว่าที่รักไม่โกรธแต่จริงๆแล้วอ่ะคือคือหึงมากถูกไหม
โอ้ยหัวเราะน้ำตาไหล
หวง
ไม่รู้
หวง
ไม่รู้
หน้าอย่างนี้นะ
อ้าวอะไร อันนี้อะไรเราให้เหรอ
เอาพี่ร้องไห้เอาพี่ร้อง
ไม่หัวเราะจะร้อง ไม่รู้ไม่รู้ว่าคนสังเกต
โอ้โหหน้ามึนหน้ามึนหน้าโอ้โหหน้าหนูมึนแบบ
จริงเหรอ ไม่ คือตอนนั้น
ที่รักไม่ต้อง
ไม่ทำตัวไม่ถูก
ไอไอเพื่อนเอิร์ธไอเพื่อนเอิร์ธคนนี้ก็ไอเพื่อนเอิร์ธคนนี้
หัวเราะจนน้ำตาไหล
ไอเพื่อนเอิร์ธคนนี้รู้เขาก็คงรู้ตัวเองอะ
เขาก็รู้
เออเออเอิร์ธเออเอิร์ธเป็นไงสบายดีไหมเออเนี่ยนี่ก็ยืนอยู่ข้างหลังเอิร์ธ ไอ้นี่ก็ไม่สนใจไอ้นี่ไม่สนใจอ้าวไปนี่มันเออแล้วปั๊บไอ้นี่ก็เออเดี๋ยวเรานี่ทางนี้รังสีอำมหิตอืม
คิดว่าไม่มีใครเห็น
จริงเหรอจริงเหรอ
อืม จริง
อะไรวะ
หน้าหนูงี้เลยหน้าหนู
ดึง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 
ปากเบะปากเบะละ
ไม่จริงเหรอ
ปากเริ่มเบะ
จริง
เฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
จริงถามแม่เลยถามแม่เลยใช่ไหมแม่
จริงเหรอ
อืมแต่ระยะอยู่ไกลมากเลยนะเออจำได้
เออ
เออ
ว่าวันนั้นอะระยะอยู่ไกลมากแต่ว่ารู้ว่ากูคุยอยู่เนี้ยแต่กูไม่มีความสุขเลยในการคุยเหมือนมีอะไรสักอย่างนึงที่แบบว่า
จริงเหรอ
จ้องอยู่
นี่ร้อนเลยนะเนี่ยไม่รู้ตัวเลย ว่าเป็นคนเก็บอาการไม่ออก
ขี้หึงจัด ฮะ
อืม
ทำตัวไม่ถูก
ทำตัว
เดินนะเดินเดินแบบไม่ยืนนิ่งเลยนะเปาอ่ะ
เหรอคะ
หนูไม่รู้สึกตัวเลยใช่ไหมไม่ยืนนิ่งเลยยืนแบบเดินเดิน
ไม่รู้ อาการไม่ปกติ โอ้โหอันนี้ไม่นิ่งแท้
ไม่นิ่งไม่นิ่งเลยเดินไปเดินมาแต่ว่าไม่เดินเร็วขนาดนี้นะแต่เดินไปเดินมามึงจะเดินไป
ๆอ่าอ่าอ่า อ่า
งุนง่านอ่ะงุนง่านมากใช่ไหมงุนง่านใช้คำว่าหงุดหงิดงุนง่าน
ไหนเนี่ยเออ งุดหงิดอ่ะนะเนี่ย เราอ่ะเป็นคนอย่างนี้นะรู้จริง
จริงเหรอคะ โอ้ยไม่รู้ตัวแรงนะเนี่ย
แรงแรงแรง
เออ
ผู้หญิงเขาก็รู้นะ
เหรอคะ
ผู้หญิงนี่กันเดี๋ยวพ่อว่าอีกคนหนึ่งเขาก็
อีกอ๋ออีกฝั่งหนึ่ง
เออน่า
รู้นะ
เป็นที่
จะรู้
เขาก็รู้นะเขาเขาก็แบบเขาก็ไม่ทักเปาเลยเห็นเปล่า
แบบ อ่า
เขาไม่แบบมาใครเขาไม่นั่นเลยเห็นเปล่า
แต่ก็เป็นเป็นที่แบบทำตัวไม่ถูกมากกว่า
แต่
อาการมันออก ไอเราก็ไม่ได้ตั้งใจ
ข้าวเอาใครใครอยากอยากเห็นปาวลีเวลาปาวลีหน้าดุนะเห็นเขาอย่างนี้นะเห็นเนี่ยเวลาเขาหน้าดุเนี่ยโอ้โหน่ากลัวนะปาวลีเนี่ยเออเวลาหนูหน้านิ่งๆแบบ
ค่ะ จริงเหรอคะ
เอิร์ธเอิร์ธ
ใช่ ไม่คุยกัน
แต่ว่าทุกคนรู้แต่
รู้
รู้ทุก
แต่เปา
หมด
คนรู้
ไม่รู้
แต่ตัวเองไม่รู้คนเดียว
เออ
พ่อก็รู้แม่ก็รู้เออ
รู้หมดรู้หมดใช่
จริงอะ
แบบเนี้ย
รู้หมด
จนแม่มาสะกิดพ่อบอกไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
แม่แม่แม่รู้สึก
แม่มาสะกิดพ่อบอกออกจากตรงนี้เถอะออกจากตรงนี้ไปอ่ะเอิร์ธเนี่ยได้ไปไงเพราะพ่อก็ซื้อพ่อก็อะไรเดี๋ยวซื้อเดี๋ยว
เออ อ่า
เขา
แต่ว่าแต่ว่า ไม่แต่ว่าแต่ว่า
อาการไม่ดี
เปาเขาก็รู้จัก
ก็ไม่ไม่มีอะไรนะ
คนนี้เขาก็รู้จักแล้วเขาก็ก็รู้อยู่แล้วว่าเราก็ไม่ได้
ใช่
อืมก็เป็นเพื่อน
ไม่ได้คุยกันนะเป็นเพื่อนกันแต่ว่าในความที่ว่าเคย
อืม ไม่เคยเจอไม่เคยเจอเลยเออเ
ไม่เคยเจอแต่ว่าความที่ว่า
พ่อไม่เคยเจอ
จอกันครั้งแรกใช่ค่ะ
ไม่เคยเจอครั้งนั้น
ไม่เคยเจอครั้งแรก
ครั้งแรก
คือครั้งแรก น่ารักไหม
ฮะ
น่ารักไหม
น่ารัก
อืม
ไม่คือแฟนเก่าเขาแต่ละ
นี่ไงมันมันถึง มันถึงคนลุกแค่ไม่น่ารักด้วยอีขาวไหมขาว
น่ารัก น่ารักกว่ากูอีก
ข่าวจั๊วะ
อื้อหือ
ไม่แต่ละคนคือคือคือเอิร์ธไม่มีความลับ
ในใจคิดอะไรสเปคสิมึง
เออมาแล้วของขาว
ข่าวโบ๊ะ
อาโบ ไม่คือคือเอิร์ธเขาเขาจะไม่มีความลับเขาจะ
อืม
อ่าตั้งแต่คบกันเป็นแฟนใช่ไหมคะคือเขาก็แบบว่าอ่าเล่าให้ฟังว่าเคยมีแฟนมากี่คนบ้างเขาก็ฮอตอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะก็ก็มีใครบ้างชื่ออะไรนั่นนี่ตอนสมัยไหน
อืม เออเขาเล่าให้ฟังแหละว่างั้นเถอะแต่ไม่เคยเห็นหน้า
แล้วบังเอิญคนนี้ล่าสุด
ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยเออใช่
ใช่ ก็แต่แต่ก็รู้จักรู้จัก
เออคนนี้ล่าสุด
คนนี้ล่าสุดก็ก็ก็
ล่า เฮ้ยแต่เขาเลิกกันไปก่อนนะเลิกก่อนจะมาเจอเปานะ
ค่ะ ใช่ใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้นใช่ฮะ
อืมไม่ใช่มือที่สามนะเราอ่ะ ไม่ใช่มือที่สามไม่เขาเลิกกันไปก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> นี่พ่อเปานี่พ่อเอง
อ่า
เปานี่พ่อ
ดู
กิ๊ก
เอง
พ่อดูพ่อ
เอง
นี่พ่อเอง
คุณนานา
คุณอนาว่าอะไร ไม่ต้องไม่ต้องหันไปไม่ต้องหันไปไม่ต้องหันไปตีอะไรนะ
พอผัวรู้โลกรู้
พ่อผัวรู้โลกรู้ใช่ครับพ่อผัวรู้โลกรู้
โอ้ยตายแล้วโป
เอ้ยแต่วันนั้น
ผม
แตก
ฮาจริงวันนั้นอะ
จริงเหรอ ไอ
เป็นครั้งแรกที่เอิร์ธเห็นว่า ว่า ว่าเปาแบบว่าหึงหึงสุดๆหึงสุดๆหึงสุด
ถึงสุดๆวันนั้นเนี่ยพ่อพ่อรู้เลยหัวหนูนี่เป็นคนที่
จริงอะค่ะ
ที่หึงใช่
ๆขนาดรู้ถึงเบื้องหลังอะนะว่าเป็นใครเป็นอะไรรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเอออ่ะ อื
นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆจะทักไหม
เออ
ทัก
อ่า
ก็ก็หวัดดีอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่วันนั้นคือคือมัน
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
หวัดดีเฮ้ยหวัดดี ไม่แต่แต่เขาเขาเขาก็น่ารักเขาน่ารัก
เขาก็น่ารักเขาก็เขาก็โอเคนะเขารู้เป็นเพื่อนเขารู้เป็นเพื่อน
ใช่ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อสมมุติว่า ไปไปเจอที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็
อืมอืมอืม
ก็ก็แบบว่า ทักทายปกตินะคะ อืม ก็ก็ไม่ไม่ได้แบบว่า
เอ๊ะมันมาเรื่องนี้ยังไงนะมันมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่ม
มีอะไรกัน <laughs> เหรอ
ความลับไง
มาจากอ๋อความลับโอเค
อ๋อความลับ
ที่บอกว่าไม่แล้วมันเริ่มวนเข้ามาเรื่องนี้ว่าเรื่องเรื่องความลับถ้าเรื่องแฟนเก่า
อ่า
อ๋อจะหึงไหม
หึงไหม
อ่า
เรื่องแฟนเก่าเล่าได้ไหมเล่าได้
โอเคโอเค
เราได้
ไม่ได้เฮ้ยเนี่ย
เอ้ยก็ก็ไม่มีอะไรหรอก
โอเค